สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนช่องแฟนเพจ เซียนน้อยพารวย หรือคนนำโชค Channel ค่ะ คนเดียวกันค่ะ บาง บางคนเนาะค่ะ คุณแม่ อ่า เพิ่นอยาก เฮ็ดบุญนำเซียนน้อยเนาะ เพิ่นบอกว่าให้ add ไลน์ให้แน่ว่าซั่น เบอร์ไลน์ของแอดกับเบอร์อัน ที่โทรเข้ามาเด้อค่ะ อยู่ใต้คลิปของทุกคลิป เบอร์โทรพอ add ไลน์เข้าไปแล้ว เป็นหยังคือเป็นชื่อเจอุว่าซั่นค่ะ แต่ก่อนเนาะค่ะ ก็บ่ทันได้โดนดอกปีที่แล้วของปีกายนี่ล่ะ เซียนน้อยก็ได้ปล่อยของแนวทางของอัน เจอุเพิ่นเจอุผ้าแห้ง ก็เรียกเพิ่นกับเขาหลายงวดพอได้อยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ หั่นละบัดนี้หลังๆมานี่เลขเพิ่นก็เลยหลุดค่ะ หลุดไปประมาณ สองถึงสามงวดเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เลยเศร้าปล่อยค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเศร้าปล่อยเพิ่นว่า ถ้าให้มันชัดเจนก่อนเพิ่นจังค่อยสิปล่อยเพิ่นว่าจั่งซั้น บัดนี้ งวดวังหันค่ะ งวดวังหันเข้าเต็มเต็ม ของอัน แม่เซียนเซียนอุเพิ่นก็ได้เลขหลังกองเพิ่นค่ะ เข้าเก้าศูนย์เต็มเต็มเด้อค่ะแต่ว่าหัน มันผันไปออกล่างค่ะเก้าศูนย์นะ ปกติแล้วเลขเพิ่น สิเน้นไปทั้งบนหลายกว่า แต่ว่าบางคนก็ซื้ออีหลีค่ะท่านผู้ชมค่ะ ซื้อคักอีหลี ซื้อตั้งแต่บนล่างเพิ่นบ่เอาจังซี่แหมค่ะเพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่ได้ดอกว่าซั่น บ่ได้ดอกเซียนน้อยพะนะ โอ้ย จักสิเฮ็ดจั่งใดล่ะเนาะค่ะก็คือแนวทางมันนี่มันไปได้เด้ค่ะไปได้ทั้งบนทั้งล่างเด้ค่ะ นี่ล่ะที่แอดอันเว้าอยู่บ่เซาก็ได้เนาะ ถึงแม้ว่าเฮาสิบอกว่า เน้นบนจังซี่ก็ควรที่สิเอาล่างไว้นำ โอ้ย แนวทางเนาะมันบ่มีผู้ใดห้ามได้ดอกบ่มีผู้ใดกำหนดได้ว่าต้องออกบนออกล่างเนาะค่ะเพราะว่ามันไปได้เบิดเท่าๆกันค่ะ นี่ล่ะงวดนี้เลขเจอูเพิ่น เริ่มเข้าแล้วเด้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเริ่มเข้ามาแล้ว บาดนี้ก็คันได้เข้าสิเข้าต่อๆเด้ค่ะประมาณ หลายงวดอยู่เป็นสิบงวดพุ่นเด้ ตามที่เคยปล่อยมาเนาะค่ะ ส่วนรูปโปรไฟล์เด้อค่ะรูปโปรไฟล์ผู้ใด add ไลน์เข้ามานะ คือเป็นรูปเจอุว่าซั่น ค่ะ บาดนี้เซียนน้อยสิเปลี่ยนเด้อค่ะสิเปลี่ยนเข้ามาเป็น โปรไฟล์เดิมก็คือของเซียนน้อยพารวยหรือคนนำโชค Channel เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเข้าใจตามนี้ที่ add เข้ามานั่นคือเป็นรูปเจอุเจอุนะ เซียนน้อยอันเอาโปรไฟล์เพิ่นมาใส่ค่ะเพราะ คนค่อยฮู้จักว่าเออเป็นนี่เป็นสายของเจอุเนาะค่ะ บาดนี้ ตัวเลขก็สิ ปล่อยคือเก่าเนาะค่ะปล่อยคือเก่าแต่ว่าอัน โปรไฟล์สิเปลี่ยนให้ให้มันกลับมาเปลี่ยนของเซียนน้อยคือเก่าเนาะค่ะเลขเจอุก็สิปล่อยให้คือเก่าหั่นล่ะ บาดนี้ ตัวเลขของเซียนน้อยงวดวังหันค่ะ เลขอันหลักหน่วยเขาเด้อค่ะเขาล่าง เลขศูนย์ก็คือเก้าศูนย์ค่ะส่วนวิ่งรูดวิ่งรูดเขาอยู่ค่ะเขาเลขแปดเด้อแต่ว่าเซียนน้อยหัน เน้นไปที่เลขหกค่ะ เพราะว่าเจ้าของชอบเลขหกงวดที่ผ่านมาค่ะ แต่ว่าให้เลขวิ่งนี่ ได้แปดกับหกงวดวังหันเบิ่งเด้อแอดสิให้เบิ่งค่ะ เขาอยู่เด้อค่ะยังบ่ทันได้หลุดเด้อของเซียนน้อยก็ได้ จับคู่ นี่ค่ะของเซียนน้อยพารวยวังหัน หลักหน่วยได้สามได้เจ็ดได้หกได้ศูนย์ได้สี่ วิ่งค่ะ เน้นวิ่ง เน้นหกค่ะแต่ว่าออกแปดเนาะสองตัวมาตัวคือเก่าหันละ เลขวิ่งก็ได้สองตัวมาตัวงวดที่แล้วก็คือกันเด้ค่ะสองตัวมาตัวกับเข่าสองเนาะ งวดนี้มันเข่าแปดค่ะส่วนจับคู่เด้อค่ะ จับคู่ไม่เข้าค่ะ จับคู่หลุด นี่ล่ะแอดถึงว่าคันผู้ใดมีตัวดีๆนะให้เอามาจับใส่แน่เอามาจับใส่ของเซียนน้อยนำแน่ ส่วนหลักหน่วยกับเข่าตารางเด้อค่ะข้างบนบ่ได้เข้า เข้าเก้าศูนย์เนาะก็คือศูนย์อยู่หลักหน่วยเข่าค่ะ เลขวิ่งกับเข่าเข่าบน วิ่งรูดนี่ เข่าบนงวดว่างหันกับเข่าบนซองนะ เพราะว่าเน้นไปทั้งบนเด้อค่ะเลขวิ่งนะ วิ่งบน แต่ว่าหาลังคนมันก็เอาทั้งบนทั้งล่าง กันไว้ก็ได้คือเก่าเนาะค่ะ นี่ คันเฮา รูดก็ได้คือเก่าเนาะค่ะวิ่งรูดเน้นไปทางวิ่งรูดของเซียนน้อยนะ กับนี่ละหลักหน่วยส่วนมากจะบ่หลุดไปได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะ ค่ะ บาดนี้เฮาก็สิไปเบิ่ง ค่ะบาดนี้เฮาสิไปเบิ่งของงวดนี้ ว่าได้ตัวใด เลขเซียนน้อยนะ ของเซียนน้อยนี่ก็ แอดว่าก็ใส่ได้อยู่ดิก็แอดบอกว่า อยู่ในอันดับต้นๆเนาะ คันบ่เขาหน่วยกับเขาวิ่งอันวิ่งนี่ก็มีเขาไม่หลุดเป็นของธรรมดาบางเทื่อก็หลุดแต่ว่าตอนนี้เขาต่อกันแล้วสองงวด คืองวดวังหันเขาสองงวดนี้เขาแปดค่ะ เดี๋ยวงวดสิมา สิมีตัวใดแน่ไปเบิ่งนำกันค่ะ หลักหน่วยเซียนน้อยประ ประจำงวดวันที่สิบหกเมษายน สองห้าหกเจ็ดค่ะ ก็มีน้ำกันอยู่หาตูคือเก่าค่ะ แผ่นกล่องก่อนเด้อค่ะท่านผู้ชม ค่ะงวดนี้ก็สิมีแบบนี้ค่ะ หลักหน่วย มีหนึ่งมีเก้ามีห้าสำหรับตัวเลขคี่เนาะค่ะ เลขคี่มีสามตัวมีหนึ่งมีเก้ามีห้า ส่วนเลขคู่ก็มีน้ำกันแปด กับสองค่ะ เลขถ่ายคู่ ก็สิมีแค่เลขแปดกับเลขสองงวดสิมานี่ค่ะ มันนี่วิ่งเด้อค่ะวิ่งรูดค่ะวิ่งรูด วิ่งรูดเก้ากับสอง เก้ากับสองค่ะ โอ้ย เด้อแอดสิค่อยๆลงสิดีกว่าไม่ค่อยชัดเจนเนาะ เอา นาน สองสี่ซะ นะคะ เนี่ย วิ่งรูดของเสี้ยนหน่อยผ้ารวย เก้า มีเก้ากับสองส่วนจับคู่ก็มีเก้าหนึ่งเก้าเก้าเก้าห้าเก้าแปดเก้าสอง ติดสองก็มีสองหนึ่งสองเก้าสองห้าสองแปด สองสองค่ะ ตัวใดสิมาเนาะส่วนมากจับคู่ของเสี้ยนหน่อยนี่ ก็สิบ่ค่อยเข้าเท่าใดดอกเนาะก็เป็นบางงวดบางงวดก็เข้าตรงๆบางงวดก็เข้า โตกลับค่ะ จับคู่บ่ค่อยเก่งเนาะ แต่ว่าเลขวิ่งใส่ได้อยู่ค่ะท่านผู้ชม วิ่งใช้ได้แล้วก็หลักหน่วย พลาดยากค่ะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ แคปหน้าจอไว้ถ้าเบิง เอาไปจับใส่ของเจ้าของนำเนาะว่าได้ตัวใดมากก็เอามา จับหลักหน่วยของเสี้ยนหน่อยใส่ล่องเบิงค่ะ มันสิแมนแท้บ่ว่าสัน เลขออกปุ๊บก็เฮ็ดได้ทันทีเลยค่ะแต่ว่าหันปล่อยซาในจักหน่อยเนาะ บ่ทันได้ปล่อย อืม อ้าว เอาบัดนี้กา เวลากับแปดนาทีแล้วบัดนี้ก็สิฝากสายบุญคือเก่าล่ะค่ะ สายบุญนะคะ แอดก็สิไปเฮ็ดโรงทาน อยู่ที่อำเภอบันดุงบ้านคอเขียวตำบลบ้านชัยผู้ใดอยู่ใกล้กะ มาร่วมกันได้เด้อค่ะ หรือผู้ใดมี ใจ ศรัทธาอยากร่วมบุญนำ บริจาคน้ำในนี่ละค่ะเป็นน้ำเป็นหยังนี่ละเอามา ถวายวัดค่ะ เอาเข้าวัดนะคะ ค่ะก็มาได้เด้อค่ะ เบอร์โทรของแอดกาอยู่ใต้คลิปของทุกคลิปค่ะ เดี๋ยวแอดสิลงเบอร์โทรให้ผู้ใดสนใจอยากร่วมสายบุญก็ได้ เกียงกลางมาโหลดเนาะค่ะ เดี๋ยวแอดสิพาไปทำบุญค่ะ ทำบุญกับน้ำอ่าเงินทองก็สิบ่ไหลมาเทมาคือน้ำคือทานี่บ่เฮาเฮ็ดไปทางนี้เนาะค่ะ ค่ะเอาบัดนี้ตอนนี้เนาะแอดก็สิมาอยู่อยู่แถวอันบ้านดุงหั่นละตอนนี้ก็ได้ มาซุมือค่ะพักนี่มาซุมือเพราะว่ามาตามความคืบหน้าของแนวทางชุดสามตัวนำหาเทียเพิ่นได้มาปุ๊บแอดก็สิมาถามเพิ่นซุมือนั่นล่ะมาถามเบิ่งคันได้ปุ๊บแอดก็สิลงให้ทันทีหาเทียเพิ่นมาก่อนมือเลขออกเนาะหาเทียเพิ่นมาก่อนเร็วสิไหมค่ะคันมาช้าก็คือก่อนวันหวยออกเท่านั้นคันมาเร็วปุ๊บแอดก็ถามเพิ่นซุมืออยู่เนาะคันมาเร็วก็สิลงให้ปั๊บโลดตัวของอยากให้ เอฟ ซี คือหยังนี่ อยากให้ เอฟ ซี เพิ่นไปได้ไปลงทุนไว้แต่เนิ่นๆแล้วก็มันก็สิบ่ได้อั้นกันเนาะค่ะ นี่ล่ะ ความพยายามของแอดก็ได้จะมันอยากให้ เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำคักซะเนาะได้ยินข่าวว่าผู้ใดได้ก็โอ้ยจะมันดีใจนำคัก ยินดีด้วยดีใจอีหลีแอดนะค่ะ เอาบัดนี้เวลาก็ได้แล้วเด้ค่ะ ก็อย่าลืมผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องเซียนน้อยพารวยค่ะ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับทางช่องนำแน่เด้อค่ะจังใดก็อดสาเบิงค่ะ สาส้มเอาเด้อคลิปของเซียนน้อยก็ได้เว้าบ่ม่วนเว้าบ่เปลี่ยนดอกครัวเว้าไปจั่งซั่นละเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้แอดก็สิขอจบคลิปเท่านี้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ จะเป็นของใครเดี๋ยว จังค่อยพ้อกันค่ะ สวัสดีค่ะ